แล้วก็ไปเรียนรถนะครับผมอ่ะ แต่
มามากินยาก่อน มาเร็ว
ไม่อะไรหรอกคือ
คุณหมอก็ต้องนอนพักผ่อนด้วยนะ
โอเค วิญญาอะไร เป็นเป็นสียังอ่ะ สีเหลือง
ไม่ใช่สีเหลืองสี
สีแดง
แดงออกชมพู
คู
เอากินเร็วๆมันจะหายแล้วนะ
เจ็บตา
กินน้ำเข้าไปไหม
เรื่อง
กินนี้ด้วย เอา
อะไร
อมไว้อม
อะไรไรอย่าง
เอาเอาเม็ดเดียวก็ได้มา
เอานะ ผมมันเจอไว้เดี๋ยวมันเต้าจับตา
อืม
ยืนเต้าจับตาจะดูจับได้
อืม ดูโทรศัพท์ไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่า
เดี๋ยว
ตามันบวม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันเดี๋ยวต้องให้มันตานำเด้อ
ใส่แว่นตาก็ไม่ได้เพราะว่าตามันอันนี้
น้ำน้ำน้ำเต้าคนนังมึงเนาะ
ครับครับ
ว่ายังกันนะ
อืม